จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พรรณีมาค่ะ มาเยี่ยมมาชมแม่สมบัติกวนบักม่วงค่ะ กวนมะม่วงค่ะ วิธีกวนมะม่วง ทำมะม่วงแผ่นนะคะ กวนโดนปานใดจ้าแม่สมบัติ
กวนบ่โดนหรอกค่ะ เพราะมันสุก แล้วก็ตากแล้วสีมันก็เปลี่ยนเอง นั่นเอง เพราะบักม่วงอันนี้มันเป็น บ่ค่อยมีน้ำ เหนียวดีๆ นะ
ยังว่าแซ่บๆ ยังว่ากินอันวังใดนะๆ
หน่วยอ้วน
จ้า แต่ว่าบักม่วงอีหยังดอกชื่อเพิ่นน่ะ บ่แม่นบักม่วงแก้วดอกค่ะ
คล้ายๆ บักม่วงแก้ว
คล้ายๆ บักม่วงแก้ว แต่ว่าหากบ่แม่นบักม่วงแก้ว
สุกเปลือกบ่เหลือง จ้า เปลือกสีเขียว ทางในหักเหลือง
ทางในเหลืองดีดี แต่ว่าเปลือกเป็นสีเขียว นี่แหละค่ะ วิธีเฮ็ดบักม่วงแผ่น ทำมะม่วงแผ่น แม่สมบัติทำไว้เยอะแล้วจ้า เฮ็ดไว้รอลูก รอหลาน รอลูกสาว รอหลานสาว กลับมาจากเยอรมันกลับมาเยี่ยมทุกปี ปีละครั้ง หลานสาวชอบมาก เมลิซ่าชอบมาก ได้หลายแล้วติแม่สมบัติที่กวนไว้ ที่เฮ็ดไว้
ห้าหกหม้อแล้วล่ะจ้ะ
นี่ค่ะ มันใกล้ๆ เนาะค่ะเนาะ เนื้อบักม่วงแดงดีดีจ้ะ
มันบ่ค่อยเป็นน้ำ มันเหนียวดี
เนาะ
บักม่วงอย่างอื่นเขากวนตั้งโดนได้ มันค่อยเหนียวแบบเป็นน้ำ
นี่แหละค่ะ วิธีกวนมะม่วงนะคะ นี่ค่ะ กวนคนอยู่จั่งซี้แหละค่ะ คนให้บักม่วงแข็ง ให้สุกแล้วก็ให้แข็ง ให้จับตัวกันเด้ค่ะ เดือดบุกบักบุกบักแล้ว เดือด
มันกระเด็นใส่
หวังว่าสิกระเด็นใส่เถาะ อากาศแฮงฮ้อน ใส่ถ่านค่ะ บ่ได้ใส่แก๊สค่ะ ใส่ถ่าน กวนแบบใจเย็นๆ ค่ะ ใส่แก๊สบ่ได้ เปลืองแก๊ส
กวนแก๊สไปแล้วแล้วเป็น
เปลืองแก๊ส ประหยัดแก๊สค่ะ แก๊สก็แพง โอ้ย เบิ่งกระเด็นดูค่ะ
กวนถ่านมันนี่แซ่บ
รสชาติจะดีกว่ากัน
หอม
คือแบบโบราณแล้วเนาะ ผู้เฒ่าโบราณว่านึ่งข้าวแก๊สบ่แซ่บว่าติ ว่าแข็งว่าติ นึ่งถ่านนึ่งฟืนค่อยแซ่บค่อยอ่อนว่าซั่น เป็นความเชื่อซื่อๆ ดอกค่ะ เป็นความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่ นึ่งข้าวแก๊สบอกว่ามันแข็ง จะนึ่งฟืนนึ่งถ่านอย่างเดียวค่ะ คนแก่โบราณ คนแก่โบราณ นี่แหละค่ะ แม่สมบัติก็สินั่งกวนใจเย็นๆ อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ กวนอยู่แบบนี้ล่ะ จนกว่าจะสุก วิธีกวนมะม่วงนะคะ แม่พรรณีบ่ใจเอาคือแม่สมบัติจ้า บ่เอาใจ บ่ใจเอา กวนบักม่วง แม่สมบัติก็พอดีว่าเพิ่นมีต้นค่ะ มีบักม่วง มะม่วงเป็นของตัวเอง ท่านก็เลยมีเวลาก็ทำไว้ให้ลูกให้หลาน <coughs> ให้ลูกให้หลานกิน ประมาณจักนาทีเนี่ยเฒ่า
ปกติถ้าไฟแฮงเนี่ย 10 นาทีก็ได้แล้ว นี่ไฟมันอ่อน เป็นได้ไฟมันกวนเล่นๆ
แม่น
ปกติใส่ได้แล้ว ตากแล้ว ข้อยเคยกวนใส่กะทิ กวนเป็นมื้อพุ้นนะ แห้งคามือนะ แซ่บ
กวนใส่กะทิก็สิแซ่บเด้ล่ะเนาะ
ใส่กะทิใส่งา สูตรคนไทยนะ แต่บัดนี้เฮาบ่มัก บ่ใส่น้ำตาลเด้อค่ะนะ ใส่เกลือนิดหน่อย พอ มะม่วงมันหวาน
มะม่วงหวานอยู่แล้ว
ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็บ่ใส่เครื่องบด แม่ที่สับสับสับเอา ใส่เครื่อง
บางคนเพิ่นก็ใส่เครื่องบดเนาะ
เครื่องบด ข้อยว่ามันเละโพด ข้อยมักเวลาเฮาตากแล้วมันสิเป็นเส้นลายๆ แล้วมันสิเบิ่ง
ธรรมชาติ
เวลาเฮายำนะมันสิแซ่บกว่ากัน
เนี่ยค่ะ ค่ะ จบคลิปกวนมะม่วงไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามชมคลิปของช่องแม่พรรณีพาชมทุกคลิปทุกช่อง ขอบคุณทุกช่องทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้แม่พรรณีจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ